คลิปนี้จะสอนเรื่องการ playback นะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ มาที่ Search นะครับ มันก็จะขึ้นเมนู playback มานะครับ ตัวนี้จะเป็นวันที่นะครับ ตัวนี้จะมีวิดีโอเนี่ยไอสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นวิดีโอตัวไหนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่ามีวิดีโออยู่นะครับตัวนี้เวลา playback เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอา ทีละกี่ channel นะครับ อันนี้4 channel นะครับ ตัวแถบสัญญาณตัวเนี้ยสีเขียวเนี่ยคือเป็นสีที่ว่ามีเนื้อวิดีโอนะครับเราจะลอง playback กันดูก่อนนะครับที่ 4 นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าอันเนี้ยกล้องตัวเนี้ยจะเอาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 มาโชว์นะครับผมจะเลือกไปที่ช่วงเวลาที่มันมีภาพแล้วกัน นะครับ หลักการเนี่ยก็คือตรงนี้ ที่สำคัญก็คือตรงนี้เราสามารถ ดูได้ภายใน 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 30 วินาทีหรือ 24 ชั่วโมง ไอ้แถบตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยครับ แถบตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย คือสเกลตัวนี้ นะครับ อันนี้คือวิธี playback เราอยาก playback กี่ channel ก็ เลือกเอา ถ้า 16 ก็ได้ แต่เราต้องเลือกแต่แรกนะครับอันนี้จบการ playback นะครับ